เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ เพื่อนๆจำเคสที่แพทลงได้ไหมคะ หมาที่ว่าป่วยเป็นมะเร็ง อ่า แล้วก็แพทบังเอิญว่าเจอเขา เขาป่วยมาได้สองปีแล้ว อาการหนักนะเพื่อนๆ แต่ว่าแพทก็ยังมีความหวังนะ ว่าแพทเจอเขา ก็แสดงว่าเขาก็มีสิทธิ์หาย อ่า ทีนี้เนี่ย ตอนเนี้ยที่แพทเปิดระดมทุนไปวันก่อน เพื่อนๆ มีเพื่อนๆช่วยโอนมาเนี่ย ตอนนี้มันคือเป็นแบบอะไรที่แบบว่าแค่แบบ ไม่ถึง เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย จากค่ารักษาที่ ที่จะต้องส่งตัวน้องไปรักษา มันจะมีค่ายาบำรุงด้วย แล้วก็ค่ารถขนส่งน้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้เนี่ย อ่า พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง สิงหาคม ตรงกับวันพระเพื่อนๆ แพทก็เลยแบบอยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมทำบุญค่ะ วันพระเป็นวันแรงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อยากที่จะชวนเพื่อนๆมา อ่า ช่วยเคสน้องป่วยเป็นมะเร็งตัวนี้ อ่า ก็ภาวนาให้น้องหาย เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ย คือน้องตายแน่ๆ แล้วน้องเป็นหมาใจดีเพื่อนๆเขาให้แพทจับด้วยนะ อืม เขาให้แพทลูบหัวด้วย แล้วก็ทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่าเราก็ไปเปลี่ยนน้ำเขาทุกวัน เพราะกินน้ำเยอะ อ่า เอาภาชนะไปใส่น้ำให้เขาเยอะๆเลย แล้วก็เอาอาหารเม็ดไปให้เขา เอาขนมให้เขากิน ก็เขาก็มีชีวิตจิตใจนะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเขาใกล้ตายนะ แต่ว่าบังเอิญว่าเราเจอเขาใช่ไหม เราก็จะช่วยเขาให้ถึงที่สุด ยังไงก็แพทคนเดียวแพทไม่มีกำลังเพื่อนๆ แพทก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมบุญกันนะ ใครมีมากมีน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามศรัทธา แล้วก็ อ่า เดี๋ยวพอยอดถึง อ่า จำนวนที่พอรักษาน้องนะคะ แพทก็จะบอกเพื่อนๆว่าแพทจะปิดรับบริจาคเหมือนเคสเจ้าสวยเพื่อนๆ เจ้าสวยเพื่อนๆจำได้นะคะ ที่เพื่อนๆช่วยกันมาอะไรเงี้ย เออ คนละเล็กคนละน้อย เจ้าสวยใช้เวลาสองเดือนค่ะ รักษาหายเพื่อนๆ เจ้าสวยเป็นหมา หมา หมาเด็กที่เพิ่งจะโตเป็นสาว อ่า แล้วเป็นมะเร็งมดลูก เพื่อนๆก็เห็นแล้วเนาะ คือถ้าเกิดเรามาช่วยเขาเขาก็ตาย ส่วนตัวเนี้ยเนี่ยเขาเป็น เป็นมาได้เกือบสองปีแล้วมั้ง อืม แต่ทำไมว่าแพทไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาล แพทไม่เคยเจอเขา แต่อยู่ดีเขาก็โผล่มาให้แพทเห็น ก็แสดงว่า อ่า มีบุญสัมพันธ์นะ เราก็อาจจะเป็นคนที่ช่วยให้เขารอด ยังไงก็อนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆนะ แพทชวนเพื่อนๆน่ะ อ่า ร่วมทำบุญนะคะ ช่วยเคส เอ่อ หมาตัวนี้แพทตั้งชื่อว่าเจ้าหนูค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นมะเร็งมดลูก ยังไงก็ห้าบาทสิบบาท ใครมีมากก็ให้มากนะคะ ตรงกับวันพระพอดีเพื่อนๆวันที่หนึ่งสิงหาอนุโมทนาบุญค่ะ วันแรงค่ะเพื่อนๆ
เออ อันนี้แม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกแล้วนะคะ อ่ะ กินข้าวนะคะอะดืออะดืออ่ะ กินข้าวลูก เดี๋ยวหนูกินข้าวนะคะ เดี๋ยวแม่พาหนูไปรักษานะลูก เดี๋ยวแม่พาหนูไปรักษานะ เออ กินข้าวแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วลูกสะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาใหม่นะ หนูกินข้าวนะคะ เรียกน้องว่าหนูเขาก็ออกมาค่ะเพื่อนๆ เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ในนี้อยู่ตัวเดียวไม่มีเพื่อน อโลน โดดเดี่ยวน่าสงสารมาก เดี๋ยวแม่เอาถาดน้ำให้หนูอีกอันนึงนะคะ หนูจะได้พอกินนะคะ อันนี้แม่ให้ให้หนูค่ะ ขนมค่ะ ขนมแท่งนิ่มๆ แม่วางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะได้กิน เดี๋ยวแม่ใส่น้ำให้อีกอันนึงนะคะ แป๊บนึงค่ะ กินลูกกิน จะได้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ แม่มีน้ำให้หนูสามอันนะลูก แม่ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ เออ กินซะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาหาใหม่นะคะ โอเค แม่ลูบหัวได้ไหมคะ เดี๋ยวแม่กำลังระดมทุนหาเงินพาหนูไปรักษามะเร็งนะคะ ระหว่างนี้หนูกินข้าวไปก่อน เดี๋ยวแม่จะเอากะละมังนี้ใส่น้ำให้หนูเต็มๆนะลูก อ่ะ กินข้าวลูก อ่ะ กินข้าว เดี๋ยวแม่ใส่น้ำให้นะคะ กินเลยลูก หนูกินเลยลูก กินเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้นะคะ แม่มีกะละมังใส่น้ำให้หนูใหม่แล้วนะ กินน้ำเยอะๆนะลูก กินน้ำเยอะๆลูก แม่จะมาเปลี่ยนน้ำให้หนูทุกวันนะ โอ้ลูก สงสารจังเลย แม่ระดมทุนอยู่นะลูก เงินยังไม่ครบเลย เดี๋ยวเงินครบแม่จะรีบมารับหนูไปหาหมอนะคะ พระคุ้มครองเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองให้หนูอยู่รอดปลอดภัยนะลูก แม่ตั้งชื่อหนูว่าเจ้าหนูนะ กินน้ำเยอะๆลูก แล้วเดี๋ยวหนูกินอาหารเม็ดนะคะ แม่ตั้งชื่อหนูว่าเจ้าหนูนะคะ กินเยอะๆนะคะ เดี๋ยวหมดแล้วแม่เติมให้อีกลูก วันนี้หนูมีน้ำเต็มกะละมังแล้วนะคะ เนี่ย กินเลยลูก กินเยอะๆลูก ค่ะคุ้มครองนะลูกนะ โถ เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปรักษานะ เดี๋ยวรอคนใจบุญโอนเงินมาก่อนนะ ครบเมื่อไหร่แม่พาหนูไปรักษาเลยนะคะ โอเคค่ะ สู้ๆนะลูก เจ้าหนูสู้ๆค่ะ โอ้กินขนมไหมลูก <laughs> กินให้อร่อยนะคะ แม่จะมาหาหนูทุกวันนะลูก เดี๋ยวมีคนใจบุญช่วยเงินค่ารักษามะเร็งครบเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวแม่พาหนูไปนะลูกนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพาไปรักษานะลูก อืม กินก่อนลูก นี่นะ เดี๋ยวแม่จะเติมน้ำให้หนูเต็มๆนะลูก แม่เอาน้ำมาเติมให้เต็มๆเลย แม่ให้เจ้าหนูอีกอันหนึ่ง ไปหาที่หลบฝนนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาลูก <laughs> นู่นอาหารอยู่ข้างในนู้น เดี๋ยวหลบฝนนะคะ แม่ไปแล้วลูก
มาร่วมบุญกันนะคะเพื่อนๆ สงสารน้องค่ะ น้องเขาก็เป็นหมาจรเนาะ เขาก็อยากมีชีวิตอยู่ต่อเนาะเพื่อนๆเนาะ ยังไงก็ ห้าบาทสิบบาทช่วยกันค่ะ ใครมีมากให้มากนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไงก็ถ้า เอ่อ ได้เงินครบตามจำนวนรักษาน้องเสร็จแล้วเนี่ย แพทจะปิดรับบริจาคเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ อนุโมทนาบุญขอให้ทุกคนพบเจอกับความดีเจริญเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยค่ะ สาธุค่ะ